สวัสดีครับ ผมธีรยุทธ์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัท Isuzu Auto Center สาขาสุขาภิบาล สาม นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถคันหนึ่งนะครับ ด้านข้างผมนี้เลยนะครับ รุ่นยอดนิยม สอง ประตูยกสูงหรือ Highlander LDA เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับโฉมภายนอกจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีจำหน่ายทั้งหมด ห้า สีนะครับ ก็คือสีขาว สีเงิน สีเทา สีดำ และสีส้มนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน สีเมทัลลิกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ คันนี้ภายนอกเป็นยังไงวันนี้จะพาชมนะครับ โฉมด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยครับ กระจังหน้านะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นกระจังหน้า สอง ชั้นลักษณะแบบนี้นะฮะ พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ แล้วก็เด่นตรงนี้เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daylight โปรเจคเตอร์ดวงนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับ แบบ Bi-แอล อี ดี โคมไฟสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ขนาดล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งล้อล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ จากโรงงานเป็นล้อแม็กลายแบบนี้เลย พร้อมได้ยาง Bridgestone ไปด้วยนะครับ สัญลักษณ์ Highlander นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง บันไดข้างมาตรฐานจากโรงงานนะครับ มือจับนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแบบสีโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวแคปนะครับ กระบะท้ายกว้างนะครับ รวมทั้งไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะฮะ และกันชนท้ายแบบ built-in พร้อมกล้องถอยหลังและมือจับสีเงินนะครับ กระบะขนาดใหญ่นะครับ ไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับภายในตัวนี้นะครับ ก็เริ่มจากตัวพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางก็คือสูงต่ำแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง สามารถปรับให้มาใกล้ผู้ขับขี่หรือไกลผู้ขับขี่ก็ได้นะครับ พร้อมกับตัวสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เบาะนั่งตัวนี้จะได้เป็นแบบเบาะผ้ามาตรฐานนะครับ ตัดเย็บเข้ารูปเป็นทรงโอบกระชับดีนะครับ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยเป็นผ้าพรีเมียมสามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ รุ่นนี้จะมีจำหน่ายทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ หน้าจอนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ ชุดแอร์มาตรฐานครบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มาตรวัดแบบเรืองแสงตัวนี้ สามารถเรืองแสงได้นะครับ มีฟังก์ชันทางฝั่งคนขับอีกสักเล็กน้อยนะครับก็คือสวิตช์ตัวด้านล่างตัวนี้นะฮะสามปุ่มตัวนี้ไว้ทำอะไรบ้างนะครับตัวที่หนึ่งก็คือไว้ปรับโคมไฟสูงต่ำได้ทั้งหมดสี่ระดับของโคมไฟด้านหน้ารถนะครับตัวปิดสวิตช์ traction control นะครับรุ่นนี้จะมีในเกียร์อัตโนมัติและตัวปิด ตัวเปิดปิดสวิตช์ start stop เครื่องยนต์นะครับสำหรับรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ที่วางแก้วนะฮะทางด้านนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ คันนี้มีถุงลมนะครับอยู่ที่คู่หน้านะฮะ แคปเปิดกว้างนะครับเดี๋ยวลองดูทางช่องแคปทางด้านหลังนะครับ ความกว้างของช่องแคป ทั้งหมดนี้จะเป็น สเปคของตัว แอล ดี เอ นะครับตัวรุ่น ยอดนิยมสุดคุ้มนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วผมอยากจะแนะนำราคาสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับโปรออกรถนะครับใช้เงินสบายๆเลยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยติดต่อสอบถามได้ที่นี่นะครับเพจของผู้จัดการอดิศรนะครับ isuzu Auto Center สาขาสุขาภิบาลสามนะครับสำหรับท่านนี้คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ